เนื้อผิวหนัง Skin Tag Acrochordon มีลักษณะอย่างไรดูแลได้อย่างไร สวัสดีครับหมอรุจครับ วันนี้หมอมีเทคนิคในการดูแลรักษาภาวะที่พบบ่อยเลยก็คือติ่งเนื้อนะครับผมซึ่งจะเป็นบ่อยบริเวณคอรักแร้ขาหนีบใต้ราวนมต่างๆ มาฝากกันครับผมส่วนมากจะพบในอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับสัมพันธ์กับประวัติครอบครัวใครมี skin tag ครอบครัวเป็นติ่งเนื้อเยอะๆก็จะมีได้นะครับโรคอ้วนตั้งครรภ์นะครับพวกฮอร์โมน พวกเบาหวาน metabolic syndrome กลุ่มของ น้ำหนักตัวที่มากๆนะครับผมหรือว่าการโดนแสงแดดก็ทำให้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยภาวะเนี่ยก็จะเห็นเป็นก้อนนะครับเหมือนในคลิปเนี่ยจะเห็นเป็น ก้อนสีน้ำตาลนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแลบลาบก่อนแล้วมันจะค่อยๆนูนขึ้นเรื่อยๆนะครับกลายเป็นก้อนลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นตั้งแต่2-5 มิลลิเมตรได้ ซึ่งภาวะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมีอาการคันนะครับแล้วพอไปเสียดสีก็เกิดอาการจิ๊บๆยิบๆเนี่ยอาจจะเผลอไปแกะออกหรือว่าเกาออกก็ทำให้เลือดออกหรือมีการติดเชื้อได้ ดังนั้นเนี่ยการดูแลรักษาที่ถูกต้องเนี่ยก็มีความจำเป็นถ้าไม่มีอาการอะไรนะครับก็อาจจะไม่ต้องเอาออกก็ได้แต่ถ้าบางคนมีอาการคันหรือว่าไปสะกิดแล้วเลือดออกอันนี้ก็แนะนำว่าเอาออกนะครับการรักษามีหลายแบบเลยเช่นในคลิปเนี่ยนะครับจะเป็นใช้การตัดหรือว่า scissoring ซึ่งต้องเป็นกรรไกรทางการแพทย์นะครับต้องมีการเช็ดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนแล้วก็ แปะยาชาทิ้งไว้ 30-45 นาทีคราวนี้ก็ไม่ค่อยเจ็บละหมอจะค่อยใช้กรรไกรเนี่ยครับตัดไปที่ขั้วของ skin tag นะครับจะเห็นว่าบางก้อนเนี่ยมันจะแบนราบนะครับไม่สามารถตัดได้ซึ่ง skin tag ลักษณะนี้อาจจะต้องใช้เป็นเลเซอร์ที่ใช้แบบว่าพวกคาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์นะครับ CO2 เลเซอร์ หรือ Erbium YAG Laser เมืองประเทศไทยจะมี CO2 Laser นะครับเหมือนในคลิปเนี่ยนะครับจะเป็นการใช้คาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์นะครับเราก็จะจี้ ปล่อยพลังงานลงไปที่ skin tag นะครับผมก็จะ ที่ราบๆนะครับก็จะเกิด vaporization ก็จะระเหิดหายไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ทำไมก็จะมีคนถามว่าทำไมหมอไม่ ใช้ CO2 Laser อย่างเดียวรักษา skin tag ไปเลย สามารถทำได้นะครับแต่ว่าเนื่องจาก skin tag มันจะยื่นออกมาใช่ไหมครับหมอต้องใช้ forceps ดึงแล้วก็ยิงที่ก้าน แล้วก็มันจะมีโอกาสที่จะเกิดการใช้พลังงานเยอะเกินไปหรือว่าบางคนที่ใช้ skin tag CO2 ทำลาย skin tag ทั้งก้อนเนี่ยพลังงานมันจะสะสมทำให้เกิดมีโอกาสเกิดรอยดำบริเวณตรงนั้นได้ดังนั้นหมอจะตัดออกก่อนแล้วก็เก็บด้วย CO2 Laser อีกทีก็จะเรียบสวยดีนะครับ ที่สำคัญคือเทคนิคการตัดเนี่ยหมอไม่แนะนำให้ไปทำเองนะครับผมโดยเฉพาะการดึงออกอะไรแบบนี้นะครับดึงออกเองอะไรเนี่ยเพราะว่ามันมีโอกาสเกิด เลือดออกบางเคยมีคนไข้ที่ไปดึงออกเองแล้วเลือดออกต้องมาโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินเลยนะครับผมนอกจากนี้การไปซื้อกรดแต้มเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับเพราะกรดเนี่ยบางทีเป็นกรดความเข้มข้นสูงกลายเป็นว่าเราจะต้องการจะลงเล็งเฉพาะ skin tag ใช่ไหมครับแต่ว่ากลายเป็นโดนอย่างอื่นด้วยกลายเป็นแผลเลยอีกอย่างหนึ่งคือ skin tag ที่เปลือกตานะครับจะแปะยาชานะครับใช้เลเซอร์ไม่ได้หมอจะต้องค่อยๆเล็งแล้วก็ใช้เขาเรียกว่า scissor นะครับกรรไกรเหมือนกันตัดออกนะครับจะแปะยาชานะครับจะไม่ค่อยเจ็บแต่หลังทำอาจจะเป็นแผลถลอกๆปิดแผลไว้24 ชั่วโมงถึง 48 ชั่วโมงแล้วก็ถ้าป้ายยาปฏิชีวนะนิทานะครับเจ็บนิดหน่อยครับถ้าว่าไม่เจ็บเลยก็ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็เป็น skin tag ตรงเปลือกตานี้เนี่ยเลเซอร์จะใช้ไม่ได้แต่ถ้าข้างบนขึ้นไปอีกเนี่ยอาจจะพอได้นะครับ การรักษาอื่นๆ พวกใช้ความเย็นนะครับไนโตรเจน liquid nitrogen นะครับจี้ด้วยความร้อน เช่น electrocautery หรือว่าเป็นจี้ด้วยไฟฟ้าพวก electrodissection unit ซึ่งเป็นพวก Ellman อะไรอย่างเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณหมอดูแลให้นะครับ พอเราตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะคือจะเป็นสีเนื้อๆยุ่ๆนะครับ สีเนื้อๆถึงสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวส่วนของ Skin Tag นะครับ อีกอันนึงในคลิปเนี่ยก็จะเป็นการใช้เขาเรียกว่า อุปกรณ์ จี้ด้วยความจี้ด้วย Electro Surgery Unit นะครับผม ตัดออกนะครับ ถ้าเป็นติ่งเดียวใหญ่ๆก็จะใช้ยาชาฉีดยาชาแล้วก็จี้ออกแบบนี้ได้นะครับ หลังทำเนี่ยก็จะเป็นแผลคล้ายๆแผลถลอกนะครับเหมือน จิกลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้ มีการดูแลแผลอาจจะให้ใช้เป็นพวก Aquaphor วัสลีน ointment ทาจนตกสะเก็ดประมาณ 5-7 วันนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของ Skin Tag ในคลิปเนี่ยเราจะใช้เป็นพวกวาสลีนนะครับ โดยส่วนอาจจะ Aquaphor ointment ก็ได้นะครับหรือว่าวาสลีน ointment หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ